สวัสดีครับ วันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับ จะพามาดู แบล็คเบอร์รี่นะครับคิโนวา ตัวนี้นี่จะเป็น แบล็คเบอร์รี่ที่ผมปลูกไว้เป็น2สายพันธุ์นะครับ เป็น แบบมีหนามกับไม่มีหนามนะครับ ลองปลูกทดลองดูว่า ความแตกต่าง เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ จะมาพูดถึงวิธีการปลูกนะครับ ตรงนี้นี่เป็นพืชที่ ประโยชน์เยอะมากนะครับ วิตามินซีคอลลาเจน แต่อยากให้กินควบคู่กับบลูเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่นี่เดี๋ยวทางสวนกำลังสั่งมานะฮะเดี๋ยวจะได้เชยชมกันเป็นผลสีม่วงๆนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายกว่านะครับ เพราะว่าบลูเบอร์รี่นี่ค่อนข้างที่จะปลูกยากมากๆ เพราะว่าต้องใช้ดินที่เป็นกรด pH ประมาณ 4 4.5 นะครับ ค่อนข้างที่จะดูแลยากนิดนึง แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูกในภาคอีสานนะครับ ปลูกในภาคอีสานที่มีอากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็ จะเข้าหนาวแล้ว ผมปลูกมาได้ประมาณ 5 เดือนนะครับ ก็สามารถที่จะติดดอกออกผลละนะครับ ลองทดสอบทดลองดูนะครับ ผมจะปลูกข้างๆกันนี้ก็จะเป็นต้น ราสเบอร์รี่นะครับ ผมก็อีกไม่นานก็น่าจะได้ดูผลละนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี ต้นเล็กที่ขึ้นด้วย เดี๋ยวจะทยอยแยกออกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะ ปลูกต่อขยายพันธุ์ต่อได้ นะครับ ก็คือว่าพันธุ์นี้นะครับเป็นพันธุ์ที่ สั่งมาแล้ว ไม่มีหนามนะครับ 4 เดือน 5 เดือนก็เริ่มจับดอกแบบนี้นะครับ นี่คือดอกของแบล็คเบอร์รี่ ดอกสวยครับ ดอกสวยแล้วก็ช่อใหญ่ ช่อใหญ่ออกเป็นแบบ ดกมากนะครับ ตัวนี้ดกมาก ดกกว่ารุ่นแรกอีกนะครับ ดกกว่ารุ่นแรก ผมจะเลี้ยงกิ่งไว้นะครับแบล็คเบอร์รี่ตรงนี้ก็จะประมาณต้นละ 4 กิ่ง 5 กิ่ง คือไม่เกินนี้นะฮะ คือไม่เกินนี้ การปรุงดินก็ ขุดลงไปให้ลึกๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณสัก 50 เซน แล้วก็ปรุงดินใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นดินที่เขาเอามาเทดินไม่ค่อยสวยครับ ดินไม่ค่อยสวย แต่เป็นหินกรวด เป็นดินเหนียวปนกันซะเยอะหน่อยนะครับ แต่เราเอามาปรุงใหม่ใส่ผสมแกลบผสมขี้หมูนะครับผสมขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะครับ มาปรุงดินใหม่อัตราส่วน1 ต่อ 1 เลยนะครับ แล้วก็ ถมเข้าไปที่เดิมนะครับ ขุดออกมาแล้วก็ปรุงดินใหม่แล้วก็กลบเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ ถึงจะปลูกได้ ถ้าอย่างนั้นดินมันจะแข็ง มันไม่มีอินทรีย์วัตถุ เพราะว่าแบล็คเบอร์รี่จะชอบในเรื่องของดินร่วนซุยนะครับ ดินร่วนซุย เพราะว่าปีแรกเนี่ยนะครับจะ ลูกไม่เสมอแต่ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันโอเคนะ ลูกค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับใหญ่กว่าเหรียญ10ที่ผมเคยโพสต์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็จะสุกไม่เสมอกันถ้าเป็น ปีที่2เนี่ย ก็จะลูกใหญ่กว่านี้นะครับแต่ตรงนี้ผมว่าโอเคและน่าพอใจแล้วเพราะว่า เพิ่งปลูก ได้5 เดือนเองนะครับลูกโตนะครับลูกโตปลูกใน5 เดือนรสชาติก็จะเป็นลักษณะของ หวานๆนะครับอมเปรี้ยวเปรี้ยวนำนิดนึงนะครับผมก็จะฉ่ำๆน้ำนะครับ รสชาติก็อร่อยนะครับผมตรงนี้ก็จะปลูกแล้วก็เดี๋ยวจะตอนกิ่งขยายพันธุ์ไว้เพราะตอนนั้นที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นต้น ตอนกิ่งสูงประมาณสัก30 เซนได้นะครับผมก็เอามาเลี้ยง ก็ขึง ลวดนะครับก็ไม่ห่างกันมากนะครับประมาณ2 คืบแต่เลี้ยงไว้คืออย่าเลี้ยงกิ่งเยอะนะครับไม่เกิน4 กิ่ง5 กิ่ง แล้วก็ กิ่งไหนที่สมบูรณ์หน่อยอะไรประมาณกิ่งเนี้ยฮะ เนี่ยดูกิ่งนี้ เนี่ยครับเขาจะดก ดกมากๆเลยนะครับ ช่อนี้ลูกใหญ่แน่นอนแล้วก็ดก ดกมากแน่นอนนะเพราะว่าเป็นกิ่งที่ สมบูรณ์มากๆนะครับเป็นกิ่งที่สมบูรณ์มากๆแล้วก็ ดีอย่างหนึ่งคือต้นที่ไม่มีพันธุ์เนี่ย ไม่มีหนามเนี่ย คือข้อดีเขาคือเวลาเรา ตัดแต่งกิ่งเนี่ย มันก็จะตัดแต่งกิ่งง่ายนะครับเพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีแขนงเล็กๆตรงนี้นะครับเขาจะแทงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่โคนเลยเขาจะแทงขึ้นมาเขาจะแตกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งออกนะครับแบบนี้ครับ เนี่ยจะมีแขนงแตกออกมาแบบนี้คือเราไม่เอาไว้นะครับเราจะตัดทิ้งอย่างเดียวเลย เพราะว่าสายพันธุ์นี้ผมดูแล้วนะครับ ไม่มีเพี้ยมากวนไม่มี แมลงมากวนนะครับเพราะว่า ข้างๆเนี่ยผมเองก็จะปลูก มันเบอรี่ ดำออสตุรกีแล้วก็มัมเบอรี่เชียงใหม่60นะครับมันจะมี เพี้ย มีเพี้ยแล้วก็มี แมลงมารบกวนค่อนข้างเยอะนะครับแต่แบล็คเบอรี่เนี่ย ดูแล้วสายพันธุ์นี้ไม่มีแค่มด แต่ไม่มีเพี้ยนะครับไม่มีเพี้ยค่อนข้างที่จะทนโรคมากๆนะครับทนโรคมากๆแล้วก็เรื่องหนอนเนี่ยน่าจะเป็นด้วงกุหลาบนะครับที่มา กัดกินตอนกลางคืนแต่ไม่มีผลครับไม่มีผล ค่อนข้างที่จะดูแล้ว ทนโรคมากครับตัวนี้คือปลูกทดลองแล้วว่าพันธุ์เนี้ยน่าจะขยายไว้นะครับน่าจะขยายไว้เพราะว่าติดลูกเร็วแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอดูปีที่2จะดกและช่อใหญ่ขนาดไหนนะ ทิ้งไว้ประมาณ4กิ่ง4กิ่ง5กิ่งนี่คือเป็นลูกนะครับติดดอกทุกกิ่งนะครับอันนี้คือชุดแรกนี่ชุดที่2นะครับชุดที่2นี้ก็แทง เตรียมจะออกดอกแล้วครับ เนี่ยฮะ เตรียมจะออกดอก ทุก กิ่งนะครับ คือสมบูรณ์อะสมบูรณ์มากๆนะครับต้นขนาดนี้นะครับก็ ผมว่าโอเคที่สุดละ ส่วนอีก2ต้นที่ผมปลูกพร้อมๆกันนะครับตัวนี้จะเป็นแบล็คเบอร์รี่แบบมีหนามนะครับแบบมีหนาม เนี่ยฮะ คือต้องเลี้ยงกิ่งไว้ค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรนะครับ นานพอสมควรเลี้ยงกิ่งไว้ เหมือนกันครับเลี้ยงไว้ประมาณ4กิ่ง5กิ่งเนี่ยครับ แต่เป็นต้นที่มีหนามเวลา ตัดแต่งกิ่งเนี่ย โดนหนามตำบ่อย <laughs> โดนหนามตำบ่อยนะครับ เพราะว่า คือมันเยอะมากๆต้องตัดแต่งกิ่งแบบระมัดระวังนะครับผมต้องเลี้ยงให้เยอะกว่านี้ก่อนเลี้ยงให้กิ่งเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ใหญ่กว่านี้ก่อนแล้วก็จะพุนออกแล้วก็ ตัด ออกแล้วให้เขาแทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้วเขาจะถึงจะติดดอกออกผลนะครับ คือตรงนี้เนี่ย คือก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครชอบแต่ผมจะพูดให้เปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันเนาะ เปรียบเทียบให้ฟังว่าความยุ่งยากเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า เวลาเรามัดกิ่งนะครับเรามัดกิ่ง เราตัดแต่งกิ่งเราตัดแหนงตัด กิ่งที่ไม่จำเป็นออกเนี่ยคือถ้าไม่ระวังก็เจ็บตัวพอสมควร <laughs> นะครับเจ็บตัวพอสมควรผมก็เลยมองดูข้อเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าปลูกแบบมีหนามนะครับกับ ไม่มีหนามนะครับผมเองก็รู้สึกว่าจะประทับใจตัวนี้มากกว่าเรื่องทนโรคแล้วก็เรื่องการติดดอกออกผลแล้วก็การเป็นการติดดอกออกผลที่ดกมากๆเลยนะครับพันธุ์นี้ยอมรับว่าดกมากๆแล้วก็เป็นได้เร็วมากสามารถปลูกในพื้นที่ที่เป็น กระถางได้นะครับในพื้นที่ที่เป็นกระถางได้เนี่ยครับ สวยมากครับดอก ตัวนี้มีผึ้งด้วย <laughs> ปลูกแบบธรรมชาติครับตัวนี้คือไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้เคมีเลยคือปลูกแบบทิ้งไปเลยนะครับแค่เน้นแค่ว่า เรื่องการปรุงดินแล้วก็การใส่ ขี้วัวขี้ไก่อะไรประมาณนี้คืออย่าให้ขาดนะครับส่วนราสเบอร์รี่เดี๋ยวอีกหน่อยได้ชมแน่นอนนะครับอีกหน่อยได้ชมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะขยายกิ่งพันธุ์ไว้นะครับพันธุ์นี้ผมว่าทนต่อแมลงศัตรูพืชได้เยอะมากๆเลยนะครับได้เยอะมากๆเลย ส่วนตรงนี้ก็ปลูกทดลองเหมือนกันครับเป็นองุ่นนะครับเป็นองุ่นที่เอาไว้ได้หลายสายพันธุ์ปลูกแบบกลางแจ้งเลยนะครับปลูกแบบกลางแจ้งเลยเดี๋ยวจะได้รอดูรอชมนะครับ แล้วก็มี แตงโมลอยฟ้าเมลอนลอยฟ้าเดี๋ยวจะลองดูนะครับเป็นเมล็ดที่สามารถที่จะปลูก ขยายพันธุ์ได้นะครับตอนนี้องุ่นก็กำลังแตกกิ่งนะครับแตกกิ่งขยายออกมาตามลวดที่ผมขึงไว้นะครับ เดี๋ยวต้องเลี้ยงกิ่งไว้ สักระยะหนึ่งนะครับอาจจะ ไม่ชัด นี่ฮะ ก็ต้องเลี้ยงกิ่งไว้สักปีหนึ่งนะครับถึงจะให้ ออกลูกติดผลได้นะครับถือว่ากิ่งสมบูรณ์ครับถ้าเป็นใบแบบนี้ ก่อนหน้านี้เจอฝนครับเจอทั้งเชื้อราแล้วก็แมลงรุมเร้านะครับแต่ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวก็ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวยังไง จะมาอัปเดตเรื่อง องุ่นอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าปลูกไว้หลายๆสายพันธุ์เราจะดูว่า สายพันธุ์ไหนที่ ทนกับสภาพอากาศร้อนนะครับแล้วก็ปลูกกลางแจ้งได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับแต่วันนี้พูดเรื่องของแบล็คเบอรี่นะครับแล้วแต่ใครชอบแต่สำหรับผมแล้วผมชอบประทับใจ คิโอว่าแบบ ไม่มีหนามนะครับไม่มีหนามแล้วก็วิธีการปลูกก็ง่ายนะครับวิธีดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากกับเรื่องการกำจัดการเรื่องของแมลงสักเท่าไหร่นะครับยังไงผมเองก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงสวนผสมมีเทคนิคอะไรดีๆต่างๆก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ขอ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ